ลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามสถานการณ์น้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันต่อนะรวมถึงการเตรียมความพร้อมรับมือพายุแกมีที่จะเข้ามามีอิทธิพลและก็ผลกระทบบ้างนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็มีแนวทางต่างๆนานาในการรับมือกับพายุลูกนี้นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงของแกะรอยพันเก 95วันกับผู้ว่ากรทมค่ะค่ะและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนะคะก็คือกรุงเทพมหานครเองวันนี้ได้รับเกียรติจากโฆษกกรุงเทพมหานครนะคะคุณวันร์มีวงค่ะตอนรับคุณวันร์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีครับยินดียครับอันนี้ต้องถาม ภาพรวมด้วยนะคะ,ะคการเตรียมรับมือนะคะพายุจะเข้ามาในการในปลายสัปดาห์นะะเห็นบอกว่าถนนหนทางในช่วงที่เราเจออุทกภัยใหญ่ปีที่แล้วนะ,ะต,ต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมพร้อมอย่างดีเลยเรื่องการรับมือในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่แดนะครับซึ่งเป็นช่วงที่พายุกแกมี่เนี่ยนะครับซึ่งก็จะขึ้นที่เวียดนามช่วงวันที่6ก็จะส่งผลนะครับกระทบถึงประเทศไทยไม่เฉพาะเที่ยวมหาคนครนะครับก็เกือบจะทั้งประเทศนะครับ ก็ต้องเรียนว่าในส่วนเทพมหานครเนี่ยมรชาญ่ท่านผู้ว่าเองก็ได้ประชุมในส่วนของท่านผู้ในการเขตท่าน ในการสํานักการระบายน้ําแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องใ,ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนนะครับให้เข้าไปประจําในพื้นที่ก่อนนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องสูบน้ําเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องเตรียมการเพื่อใช้ในขณะเดียวกันก็ให้มีการเตรียมบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติงานในช่วงเวลานั้นนะครับก็คิดว่าในช่วงระยะ2สองอาทิตย์นี้คือส่วนที่กรุงเทพมหานครเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เจ้าหน้าที่ในระดับสํานักงานเขตก็ดีหรือสํานักงานาระบายน้ําคงต้องต้องเตรียมการแล้วก็ทํางานกันอย่างหนักนะครับ <Br other. S 2> เพราะว่าอย่างไรก็ตามผมเรียนว่า,าปัญหาอาจจะต้องกระทบกับพี่น้องประชาชนแน่นอนอยู่แล้วเพียงนะแต่ว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าต้องให้กระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดครับเมือ่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพายุยังไม่เข้าเลยนะคะฝนตกอย่างเดียวฝนตกหนักลงมาก็ทําให้มีปัญหาเรื่องของการจราจรเรื่องของการแก้ปัญหา จุดที่มีฝนตกแล้วก็น้ําท่วมขังการจราจรติดขัดกรุงเทพมหานครเตรียมแผนไว้ยังไงบ้างคะคือน้ําท่วมขังเนี่ยผมเรียนว่าก,ก็เป็นปัญหาที่ถ้าฝนตกในปริมาณที่มันมากนะครับใมนช่วงที่ผ่านมานเนี่ยก็ต้องเรียนว่าก็จะต้องมีการท่วมขังรอระบายนะครับแต่ว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้เรียนกับพี่น้องประชาชนก็คือจะไม่เกิน 2- อถึงสามชั่วโมงนะครับกนในจุดที่มากที่สุดะฉะนั้นเนี่ยบังเอิญว่าช่วงเวลาที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนไปตกในช่วงเย็ยนช่วงที่เลิกงานพอดีนะครับก็ทําให้เรื่องของน้ําท่วมขังไปพันกับเรื่องการจราจารซึ่งจริจรงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าในช่วงชั่วโมงเร่งดว่วนในการจราจารก็ติดขัดอยู่แล้วแล้วก็พื้นที่จุดอ่อนเนี่ย อย่างเช่นวิภาวดีอย่างเงี้ยนะครับที่ไปมาณน้ําฝนท่วมขังนี่ก็เป็นจุดที่ลงทางด่วนพอดีอย่างนี้เป็นต้น <c oughs> นะครับ <c oughs> ซึ่งผมเรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับกรุงเทพมหานาครเองก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่เทศกิจในการที่จะสนับสนุนภารกิจของทางเจ้าหน้าที่ตํารวจจราจรในการอํานวยการจราจรนะครับท่านว่าได้สั่งการส่วนที่สองก็คือเตรียมในเรื่องของอเจ้าหน้าที่กองโรงงานช่างกล <c oughs> ที่จะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกรณีที่รถพี่น้องประชาชนเกิดเสีย <c oughs> ในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่สปพนะครับในการที่จะเข้าไปประจําในพื้นที่ถนนที่เป็นจุดอ่อนด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าในส่วนนี้นะครับก็คงต้องประสานกันกับทางบกจรนะครับคือตํารวจจราจรหรือตํารวจปชนทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ต้องดูแลภารกิจในส่วนเทปมานครในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับอะไรเป็นแผนเฉพาะหน้าเวลาที่อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกลงมาแล้วน้ำท่วมขังในจุดเสี่ยงต่างๆ ใช่ไหมคะแล้วคือ,คอแ,แผนแผนปกติของกทมที่มีอยู่เลยค,คือจริงๆแทงถ้ากรณีของอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีโอเคช่วงระดับกลางนะครับหรือในปรมิมาณมากที่เราคาดการก็เตรียมทั้งในส่วนสํานักงานเขตและก็ส่วนกลางฉะนั้นจะเห็นว่าในถนนสายหลักเนี่ยนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่าพอกทมออกไปทํางานเนี่ยคนจะไม่ค่อยเห็นค่ะ ก็จะเห็นเหมือนว่าเป็นพี่น้องประชาชนมามุงดูกันจริงๆเป็นเจ้าหน้าที่กทมทั้งหมดเพราะเราไม่มีเสื้อที่จะเขียนว่ากทมนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าเองก็ได้ได้ออกได้ได้ออกเสื้อมานะครับเป็นเรื่องคนกทมคนสู้น้ำอย่างเงี้ยนะครับที่จะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการภาคสนามทั้งหมดได้แจกแสนตัวใช่ไหมคะให้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ถึงแสนตัวพยงแต่ว่า คือก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับอปพปรที่จะมาร่วมปฏิบัติภารกิจนะครับเทศกิจหรือเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนต่างๆที่จะปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลาเพื่อว่าให้เป็นให้รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คือคือผมเรียนว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับกับข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศ่มาละครซึ่งก็เหน็ดเหนื่อยมากนะครับในช่วงน้ําท่วมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า เขาไม่ได้หลับได้นอนนะครับตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเพื่อจะเอาน้ําลงจากผิวการจราจรให้ถึงว่าช่วงเช้าเนี่ยพอพี่น้องประชาชนออกจากบ้านมาทํางานน้ําต้องไม่มีบนผิวจราจรให้การเดินทางสะดวกคือถ้าท่านต้องติดตอนเย็นด้วยช่วงฝนตกแล้วเช้ามาก็ติดอีกเนี่ยนะครับมันก็เป็นเป็นอมพึกอัมอมพาตแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็จะเกิดความเสียหายมากกว่าที่ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นตรงนี้ก็ คนก็เลยตั้งคําถามว่าเอ๊ะทำไมเห็นแต่หน่วยงานอื่นมาทํางานแล้วคนคอทมไปไหนนะครับซึ่งจริงๆภารกิจหลักทั้งหมดนะครับแล้วการทําหน้าที่ผมเรียนนะครับว่าไม่ได้เรียนในฐานะคนส่งเทศมหานครนะครับเรียนในฐานะคนที่เห็นการทํางานเพราะอยู่กับการทํางานทุกครั้งที่ผู้ว่าลงพื้นที่ก็จะเห็นนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนแม้กระทั่งช่วงกลางดึกเนี่ยผู้ว่าก็ออกไปแต่ว่าไม่ได้มีภาพข่าวออกสื่อมวลชนเท่านั้นนะครับเพื่อไปดูและให้กําลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน ทั้งในส่วนสถานีสูบน้ําทั้งที่ส่วนอยู่บนส่วนของผิวการจราจรท,าที่เอาน้ําลงจากผิวการจราจรแต่เพียงแต่ว่าพอเราไม่มีแบบฟอร์มพอเราไม่มีสัญ,ญลักษณ์นะไม่ใช่แบบฟอร์มนะที่เป็นเสือ้อหรือเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นคนกทมเนี่ยก็เลยมีการตั้งคําถามาฉนั้นตรงนี้ก็ทั้งในเรื่องของการให้ความเป็นธรรมนะครับกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการที่จะต้องสร้างภาพลักษณ์องค์กรด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรกทมเหมือนกับ เป็นจาเลยไหมจะเรียกว่ายังไงดีครับเหมือนกับว่าอกทมเหมือนไม่ได้ทําหน้าที่ของตอนเองทั้งที่ผมเรียนนะครับจืนยันว่าทุกคนนะครับทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่การใส่เสื้อของเจ้าหน้าที่ของกทมรครั้งนี้เป็นการทําให้รู้สึกเหมือนกับว่าให้ประชาชนอุ่นใจด้วยนะ่ใว่าตอนนี้กทมเตรียมพร้อมและรับมือไม่ว่าจะเป็นพายุฝนตกมาพร้อม ก็แน่นอนครับเพราะผมคิดว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนกับกรุงเทพมหานครนะครับคือกรุงเทพมหานครอาจจะไม่มีชีวิตแต่ว่าบุคลากรกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับคือคนที่ต้องออกไปทํางานให้บริการประชาชนประชาชนก็จะมั่นใจจะอุ่นใจมากขึ้นคือบางครั้งเนี่ยท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการมาตลอดเป็นนโยบายเลยนะครับว่าเวลารถฝนตกน้ําท่วมขังให้เจ้าหน้าที่เทศกิจไปช่วยอํานวยการจราจรกับเจ้าหน้าที่ตํารวจจราจรนะครับ แล้วก็ให้ใส่เสื้อนะ,ะที่ที่เป็นสัญลักษณ์บางทีรถพี่น้องประชาชนเสียช่วยเข็นนะครับเจ้าหน้าที่สปคอ,ออกไปปฏิบัติงานแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรความหลากหลายในเรื่องของเสื้อที่ใส่นะครับแล้วบางครั้งก็คิดว่าเป็นหน่วยงานอื่นอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยให้เป็นเป็นเสื้อยืดที่เป็นแบบเดียวกันคับข้างหน้าอกเนี่ยจะเขียนว่าอะไรคิดไว้แล้วหรือยังคะเพราะว่าอย่าง,งตำรวจก็มีคำว่าตำรวจนะที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้ชุนน้ำท่วมเห็นก็เป็นคนคนกรทมคนสู้น คนสู้น้ำคนกรทมคนสู้น้ำครับก็คือความหมายก็คือว่าสู้ปรับกับปัญหาที่เกิดจากน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนเองเนี่ยได้มีความสุขได้ปลอดภัยนะครับอาจจะไม่สุขมากนักนะในช่วงเวลานี้เพราะว่าต้องเรียนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเรียนก็ไม่ได้หมายถึงมาแก้ตัวแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราตอบไม่ได้เลยล่ะครับถ้าหากว่าระบบของเรามีปัญหาเจ้าหน้าที่ของเราไม่ทํางานว่าน้ําจะแห้งบนผิวการจราจร 2- อถึงสมชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันแห้งในตอนกลางคืนจะบอกว่าแห้งเพราะแสงอาทิตย์ก็ไม่ได้เพราะช่วงกลางคืนก็ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีความร้อนที่จะทําให้น้ําระเหยไปได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ใช่ไหมคะเสื้อที่ทางโฆษกวั์สันบอกอันนี้ผู้ว่าใส่เลยนะผู้ว่าใส่โชว์เลยนะ นะครับแต่ว่าเห็นว่ามีข้อเสนอว่าอยากให้ใส่ให้มีข้างหน้าด้วยนะครับให้มีข้างหน้าด้วยเพื่อจะได้เห็นด้วยมีแต่ข้างหลังอย่างเดียวดังนั้นต้องหันหลังถึงจะเห็นคนกทมคนสู้น้ำท่วมทางประชาชนเห็นก็สามารถขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ได้เลยได้เลยครับมีหน้าที่ให้บริการพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับแต่ต้องมาดูใกล้ๆ่อยนะฮะเจ้าหน้าที่บางคนยืนหันหน้าเนี่ยมองไม่เห็นฮะือต้องหันหลังคุยกันในเดียวึงจะเห็นกทมหันหน้าคุยกันจะเหมาะกว่าอันนี้ความหมายคนกทมคน ชู้น้ำเนี่ยไม่เพียงเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะเห็นทางท่านบอกว่าต้องเป็นความรู้บุรของคนในกรทมจริงๆด้วยคือผมเรียนว่าช่วงของพวกว่าสุขุมพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะเห็นว่าการร่วมมือจากภาคประชาคมต่างๆพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ในเรื่องที่มันเกี่ยวกับเมืองเนี่ยหลายภารกิจโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นภารกิจใหญ่ใหญ่ช่วงเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองนะครับเราก็ได้เห็นภาพซึ่งผมผมว่าช่วงชีวิตผมเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะเห็นในวันนั้นนะครับที่คนมาเป็นหมื่นๆมื่นคนคมาโดยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยกันดูแลทําความสะอาดกรุงเทพที่เป็นบ้านของตัวเองด้วยมือของตัวเองเพราะว่ามาช่วยกันพาแปลงมาพาผงซักฟอกพากระป๋องน้ามาช่วยกันขัดนะครับหลังล ช่วงนั้นเป็นช่วงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับช่วงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นก็มาช่วยกันผมเชื่อว่าน้องๆที่เป็นเยาวชนคนหนุ่มคนสาวหรือหลายๆท่านที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้เคยทํางานพวกนี้นะครับทำความสะอาดบ้านเพราะว่าจะมีคนที่รับใช้หรือทําส่วนนี้แทนแต่ว่าพอหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นพอหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนได้ออกมาช่วยกันไอ้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้เผยแพร่ภาพภาพข่าวไปทั่วโลกแล้วก็ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจของไม่ พราะคนกรุงเทพนะครับคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ฝรั่งหรือคนต่างชาติที่ก็มองเห็นว่าอทำไมประเทศไทยหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงขนาดนั้นเราถึงฟื้นตัวได้เร็วขึ้นฟื้นตัวเพราะการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งในกรณีช่วงน้ําท่วมนะครับเราจะเห็นนะครับว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองน้องๆเยาวชนคนหนุ่มคนสาวคนทํางานคนทุกวัย ไปช่วยกันตักทรายใส่กระสอบนะครับ<า>ที่สายไหม,หมตรงโรงเรียนนิทยาวนาลัย ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพที่ปรากฏไปทั่วโลกนะครับว่านี่คือการมีส่วนร่วมนะครับของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยท่านผู้ว่าเองเ,เพียงแต่ว่ากรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าเนี่ยมีนโยบายอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ในเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนได้แสดงออกถึงจิตของการเป็นผู้ให้จิตของการเสียสละจิตของการที่จะร่วมกันในการรักบ้านรักเมืองแล้วก็แสดงออกผ่านช่องทางต่างๆซึ่งเป็นเรื่องจําเป็น ความสําเร็จในเรื่องของการที่จะจัดการผมว่าไม่เฉพาะเรื่องของเทพนะครับบ้านเมืองทั้งเรื่องของประเทศด้วยเนี่ยถ้าให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดความสําเร็จที่ยั่งยืนครับนอกจากประชาชนนะฮะภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่ท่่นโกรสมบ,บอกนะคุณจริรวันรัฐทางกทมกับภาครัฐ อย่างกบอเองหรือกรงสุลประธานแลวคะจะเห็นภาพของการไปประสานกันเพื่อเตรียมรับมือปัญหาใหญ่ๆอย่างน้ำท่วมมากนแค่ไหนคะคือจริงๆกทมก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในกบออยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในประเด็นเรื่องเป็นแนวทางเรื่องนโยบายเนี่ยผมคิดว่าก็มีการคุยกันในที่ประชุมอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีความต่างในเรื่องของการให้สัมภาษณ์นะครับเราอาจจะเห็นในข้างนอกซึ่งก็อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ผมคิดว่าในหลักการแล้วเนี่ยกบอเองก็ ก็กรุงเทพมหานครก็เสนอข้อคิดความเห็นนะครับกบอ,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 อกเองก็มีข้อเสนอความเห็นยางไงก็หาหรือกันในที่ประช,ชุมกบอนะครับ ừ ừ ừ การบริหารจัดการน้ำเนี่ยต้องเรียนว่ารก,กรุงเทพมหานครเนี่ยทำงานร่วมกับกรมชนประทานมานานนะครับนานมากไม่ใช่รัฐบาลน,นี้ทุกๆรัฐบาลในอดีตไม่ใช่ผู้ว่าสุงพันธ์หลายผู้ว่ามาแล้ว <ừ ừ S 2> เพราะว่าการที่จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่สามารถกรุงเทพมหานครทําลําพังไม่ได้กรมชนประทานก็ไม่สามารถทําลําพังได้ในการที่จะเอาน้ําออกสู่ทะเลเพราะกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ น้ที่เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็จะต้องดึงน้ําออกทางทะเลฉะนั้นจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับระบบกรุงเทพมหานครก็จะเป็นระบบปิดล้อมในริมเจ้าพยาเราก็มีเขื่อน77กิโลนะครับไปจนถึงคลองมหาสวัสดิ์ไปจนกระทั่งน้ําที่ลงจากคลองมหาสวัสดิ์ก็เข้าคลองทวเวัฒนาในฝั่งตะวันออกเราก็มีเขื่อนนะครับ แนวฝั่งตะวันออกในการที่จะป้องกันน้ําท่วมตั้งแต่พื้นที่คลองหกวาสายล่างที่เป็นรอยเชื่อมระหว่างปทุมธานีกับกรุงเทพมหานครก็จะมาตามถนนหัทไทยราชนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนฮัทไทยมิดฮัทไทยราชก็คือในพื้นที่เขตคลองสัมวาเลี้ยวเข้าถนนฮัตไทยมิตรก็ในพื้นที่เขตคลองสำมวานะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาทางถนนนิมิตใหม่นะครับในพื้นที่เขตคลองสำมวาจนมาถึงเขตบินบุรีเลี้ยวเข้าถนนประชาร่วมใจเข้าไปที่ประตูระบายน้ำนะครับออกมาที่ถนนราชอุทิศเข้า ถนนร่มก้าไปจนถึงถนนกิ่งแก้วแล้วก็ไปสุดสมุทรปราการนี่คือระบบปิดล้อมของเทียหามนครคะนะครับที่มีคันในกั้นน้ําในฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกก็มีเขื่อน77กิโลดินแม่น้ําเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งครับค่ะก็อันนี้พูดถึงฝั่งตะวันออกที่ตอนนี้ กรุงเทพมหานครต้องรับน้ําจากปทุมธานีด้วยแล้วก็เห็นว่าทางผู้ว่ากรทมเนี่ยเป็นห่วงพื้นที่นี้มากที่สุดในตอนนี้เลยก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องชาวหนองจอกนะครับพี่น้องชาวคลองสำวานะครับมีนบุรีบางส่วนหรือลาดกระบงนะังณขณะนี้เนี่ยที่อยู่นอกคันกั้นน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบ คือตอนนี้ได้รับผลการลงแล้วใช่ไหมคะน้ำท่วมขังอยู่มากนะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าน้ำเนี่ยที่จะนอกคันกั้นน้ำเนี่ยระดับน้ําสูงกว่าในคันกั้นน้ําถามว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะต้องพร่องน้ําทางด้านในในส่วนที่เป็นคลองแสนแสบนะครับตั้งแต่ช่วงตอนบินบุรีนะครับมาจนกระทั่งถึงที่ตรงประตูอุโมงค์พระรามเก้านะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทางเชื่อมกับคลองลาดพร้าวด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ท้องคลองให้มากที่สุดในการที่จะรับปริมาณน้ําฝนที่ตกขึ้นมาวันนี้ก็มีการพร่องเตรียมเริ่มละที่จะพร่องอย่างแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดบานนะครับประตูตอนแสนแสบก็เปิดอยู่3 40สี่เซนพอช่วงฝนทิ้งช่วงนีก็เปิดช่วยเอาน้าข้างนอกเข้ามาแต่ว่าถามว่าที่เหลือก็คือจะดึงไปทางสถานีของกรมชลประทานที่หนองจอกที่จะดึงออกไปทาง8ดริ้วสูบน้ำออกไปทาง8ริ้วไปทางคลองแสนแสบนะครับไปทางคลองนครเนื่องเขตเพื่อที่จะไปลงที่สถานีสูบน้ํหริบแม่น้าบามปะกง ที่าถั่วท่าไข่แล้วก็ด้านล่างก็ตกลงไปที่ลาดกระบังนะครับเพื่อที่จะไปลงที่สมุทรปราการมีสถานีสูบน้ํากรมชนคลองของกรมชนสถานีสูบร้อยคิวเพื่อที่จะไปถึงที่ทางด้านล่างสถานีบางปาบางปะละทางด้านล่างซึ่ง40กว่าล้านลูกบาทเมตรของกรมชนณลขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ําก็ยังไปไม่ถึงตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นห่วงด้วยนะก็ห่วงครับหารือร่วมกันครับท่านผู้ว่าพอไปเห็นท่านก็ได้สั่งการให้สํานักการระบายน้ำเนี่ยได้เชิญกรมชนมาหารือร่วมกันแล้วเมื่อวานเนี่ยท่านลงไปที่เขตหนอง ในชุมชนเก,กาะกลางพื้นที่เขตหนองจอก็ปรากฏว่าพี่น้องอยู่ในน้ํากันทั้งหมดเพราะว่าน้ําที่สูบของสถานีกรมชนเนี่ยที่ท <ะ S 1> มีเครื่อง21ตัวแล้วสูบได้เดินได้7ตัวเนี่ยเพราะไม่ได้เครื่องเสียนะครับเดินมากกว่าน,นั้นไม่ได้น้ําไม่ไปต่อไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมีตัวที่จะสูบส่งนะครับ,รบไปทางคลองหลวงแพ่งออกไปทางคลองประเวศบุรีรมเพื่อจะลงไปทางด้านล่างสู่ประการอีกส่วนหนึ่งก็ต้องดึงออกไปทางดินแม่น้ําบางปะกงจะต้องมีตัวที่เป็นเครื่องผักดันน้ำนะครับในการที่จะสูบส่งน้ําเพราะการเดินทางของน้าค่อนข้าง ลงด้านล่างไปทางสุรกรรง่ายกว่าง่ายกว่าที่ไปทางฝั่งตะวันออกแต่ก็ต้องช่วยกันทั้งสองทางต้องมีตัวช่วยเข้ามานะคะ,คะตรงจุดที่ยังเป็นจุดเป็นโจทย์ใหญ่ของอุปสรรคในการเตรียมรับมือในการทั้งเรื่องการระบายน้ำนะคะในช่วงที่น้ําฝนพายุกาลังจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องกลับมาคุยกันต่อลงรายละเอียดเลยนะคะ,คะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ